ต่อไปเราจะมาทดสอบแล้วนะ มันมีแค่นี้เอง เป็นการเรียกใช้งาน ส่วนใหญ่จะเป็นการเรียกใช้งานปุ่มต่างๆใช่ไหม new button close button remove button save button มีตัวแตกต่างแค่ตัว keyword text box อ่า generate text box ตัวรับเงินแค่นั้นเองเนาะที่แตกต่างก็ประมาณนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูโค้ดเนาะตรงนี้เนาะ example one อ่าตรงนี้เดี๋ยว อ่า จะได้เห็นโค้ดเต็มๆเนาะ อ่าเลื่อนลงมาอีกนิดนึง อ่าประมาณนี้ อ่าแค่นี้เองนะครับผมนะเนี่ย เอฟ สอง เอฟ สี่ เอฟ หก เอฟ เก้า เอฟ สิบสอง เรียบร้อย test เลยเลยนะตรงนี้ แล้วจะมาดูว่านะครับ ตอนรับเงินจะได้ยินเสียงไหมนะครับ อลอง ขายสินค้าดูก่อนนะ ยิงบาร์โค้ดเข้ามา ผมจะ test ตัว Tenderate ตัวนี้ โดยการกดปุ่มอะไรครับ Tenderate เนี่ย เรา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 แก้ text เลยใช่ไหมเป็น เอฟ เก้า เรารู้แล้ว กด เอฟ เก้า อ่าตรงนี้ เอฟ เก้า ของผมยังใช้ไม่ได้เนาะ เอฟ เก้า เอฟ สิบ ใช้ไม่ได้เพราะนะครับ อ่าเพราะผมมีการใช้โปรแกรมไว้ โปรแกรมนี้มันมันควบคุม หน้าจอของผมแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนไปใช้ F อื่นเนาะ F อะไรที่ไม่ใช่ที่ไม่มีในในนี้นะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้น่าจะมี เอฟ สิบ ด้วยนะเนี่ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเลี่ยงไปใช้ F อื่นดูนะตรงนี้ โอเค ปิดไปก่อนนะครับ อ่าเรา test โดยการกด เอฟ หก ดูบ้าง ตัวนี้นะ F เอฟ หก ปึ๊บอ่าถ้าลบได้แบบนี้ แสดงว่าไม่เกี่ยวกับโปรแกรมอัดหน้าจอแล้วนะ เอฟ หก ใช้ได้ เอฟ สี่ ใช้ได้ไหม กดเลยครับ เอฟ สี่ ปึ๊บ ใช้ได้นะ เอฟ สอง เอฟ สี่ เอฟ หก ใช้ได้แล้ว เอฟ สิบสอง เนี่ยตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น เพราะว่าตอนนี้ผมรันตัวโปรแกรมอัดหน้าจออยู่นะ ผมลองกด เอฟ สิบสอง ดูก่อนนะปึ๊บ แสดงว่า เอฟ สิบสอง ผมใช้ได้ มีคีย์ที่เป็นปัญหาคือ เอฟ เก้า เพราะว่าโปรแกรมตัวนี้มันรันอยู่เนี่ย โปรแกรมนี้กด เอฟ เก้า เท่าไหร่เขาก็จะ pause เนาะนี่เนาะ คือหยุดชั่วคราว โอเค ผมเปลี่ยน เอฟ เก้า เป็นอย่างอื่นก่อน อ่า F อะไรดีเนาะที่ยังไม่มี ผม ใช้ F เอฟ แปด เอฟ เจ็ด เราไปยัง เอฟ เจ็ด อ่า เอฟ เจ็ด แล้วกันนะ เอฟ เจ็ด test ดูก่อนนะครับ ขออนุญาต test ดูก่อน เพราะว่าบางทีมันจะไปตีกับโปรแกรม อัดหน้าจอผมนะ ลอง เอฟ เจ็ด ก็ได้อ่าเราลืมแก้เทคแล้วเนี่ย อย่าลืมแก้โค้ดด้วยนะครับ เนี่ย เอฟ เก้า เป็น เอฟ เจ็ด เนี่ย เอฟ เจ็ด โอเคนะครับ อ่ะ ใหม่ ทดสอบ คีย์อื่นๆเราทดสอบมาแล้วเนาะ มีปัญหาแค่ตรง Tenderate ตัวนี้เองนี่ นะครับ อ่ะ ลองใหม่ กด เอฟ เจ็ด ครับ